ก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Toshi นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกิลกาเมสนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมทำกิลกาเมสหกดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือกิลกาเมสหกดาวนะครับ โอเคมา ชึบ ตอนนี้ก็เลเวลสามสิบเจ็ดนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตัว อี เอ็กซ์ พี ไข่ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูใน Infinity Mode กันเลย โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในโหมด Infinite แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เงินครบหนึ่งล้านแล้ว โอเคมาเรามาวางกิลกาเมสกันเลย ตรงกลางแล้วครับ ผมจะให้มันตี แบบสองฝั่งนะสองทาง วาง ตรงนี้น่าจะ น่าจะได้นะตรงนี้ โอเค วางมาแล้วนะครับ นี่กิลกาเมส ไม่สามารถขายได้ แล้วก็วางได้ตัวเดียวนะครับ โอเค ขายนารูโตะทิ้งก่อน มันแย่งซีน ชึบ แล้วก็ไปวางนารูโตะตรงนี้ วางสักสี่ตัวแล้วกัน โอเค อัพสักตัวหนึ่งแล้วกัน เผื่อมันหลุดนะครับ เพราะกิลกาเมสคือมันไม่สามารถแบกได้ตัวเดียวนะ เพราะมันเป็นตัวที่ไม่ ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งมากโอเค การโจมตีรูปแบบที่หนึ่งก็ยิงดาบออกไปอย่างนี้นะครับ cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง วิก็คือแบบโหดมาก damage หกพันหนึ่ง อ่ะ หนึ่งวิก็ประมาณ หกหมื่นหนึ่ง โอเค การโจมตีรูปแบบที่สอง เป็นเหมือนการโจมตีรูปแบบที่หนึ่ง แต่แค่เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ cooldown สี่ วิ ระยะ หกสิบ damage สามหมื่น นะครับ ก็เป็นแบบนี้แหละ โอเคมา โอ้โห เริ่มหลุดแล้วมาดูการโจมตีรูปแบบที่สามนะครับ เป็นโซ่กระจอกมากไอ้ท่าเนี้ย แต่คือวง เอ โอ อี วงกลมมันใหญ่ไง มันเป็นโซ่อะ แต่คือสำหรับผมมันไม่เก่งนะไอ้ท่าเนี้ย โอเคมาดูการโจมตีรูปแบบที่สี่กันเลย เพราะว่าการโจมตีรูปแบบที่สี่เป็นการโจมตีที่โหดที่สุดของกิลกาเมสนะครับ cooldown สามสิบ วิ ระยะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ damage สองล้านเก้าแสนนะ แต่ถ้าเวลประมาณแปดสิบ damage มันจะอยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนนะครับ โอเคมา มันก็ตีทั้งแอร์ แล้วก็ทั้งตัวยืนพื้นด้วยนะครับ ดีมาก แต่ก็ไม่ได้ดีแล้วขนาดนั้น มันแค่ตีแอร์มันก็เลยดี เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟังนะครับ มา เสียงนี่คือแบบ ลำโพงแตก ก็ถ้าใครหูแตกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงมันดังมากสำหรับกิลกาเมส โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการโจมตีของกิลกาเมสรูปแบบที่สี่ก็จะเป็นการเสกคาถาแล้วก็ปล่อยลำแสงใหญ่ยักษ์ออกไปนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะแถมอีกนิดนึงละกัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย